สวัสดีครับ 2-3 คลิปที่ผ่านมาก็ได้เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการบังคับคดีแพ่งก็ได้เล่าบางส่วนนะครับที่เป็นห่วงนะครับก็เนื่องจากว่า บางท่านที่อาจจะไม่เคยเห็นภาพว่าการบังคับคดีแพ่งเป็นยังไงนะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับในคลิปนี้ครับก็เลยถือโอกาสอยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าการบังคับคดีแพ่งเกิดขึ้นได้อย่างไรตั้งอยู่อย่างไรแล้วก็ดับไปอย่างไรนะครับ สั้นๆนะครับแต่ว่าอาจจะใช้เวลาสักประมาณ 4-5 นาทีครับเนื่องจากว่าเนื้อหาจริงๆแล้วนี่ค่อนข้างเยอะนะครับเรียนกันก็เป็นเทอมนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังสั้นๆในคลิปนี้นะครับ ต้นเหตุนะครับก็มาจากการใช้สิทธิเรียกร้องของเจ้าหนี้นะครับซึ่งเกิดขึ้นจาก ข้อตกลงกันระหว่างบุคคลกับบุคคลนะครับเกิดหนี้เกิดขึ้นนะครับหนี้ก็อาจจะเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นตามที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับ3ว่าด้วยเอกเทศสัญญานะครับก็จะเป็นสัญญาต่างๆที่มีชื่อกับสัญญาซื้อขายสัญญาจำนองจำนำเช่าซื้อเช่าทรัพย์กู้ยืมจ้างทำของอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเอกเทศสัญญาเป็นสัญญาที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับ3นะครับนอกเหนือจากนั้นครับมันก็จะมี สัญญาบางประเภทที่ไม่อยู่ในบับ3ครับแต่ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยไม่ขัดต่อวัตถุประสงค์ของกฎหมายก็สามารถบังคับได้ครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับแม้จะมีหนี้ มีสิทธิของเจ้าหนี้เกิดขึ้นแต่เจ้าหนี้นะครับจะใช้สิทธิ์ของตัวเองได้ก็ในต่อเมื่อมีคำพิพากษาของศาลนะครับ รับรองคุ้มครองและก็บังคับตามสิทธิ์นี่แหละครับคำหลังนี่แหละครับบังคับตามสิทธิ์ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในการบังคับคดีของเจ้างานบังคับคดีครับ ยกตัวอย่างเช่น นี่เป็นหนี้กู้ยืมผมเป็นหนี้กู้ยืมยืมเงินเข้ามาแล้วไม่ใช้ผมไปทำสัญญาซื้อขายนะครับ คนซื้อจ่ายเงินมาแล้วแต่ผมโอนให้เขาไม่ได้เขาก็มาเรียกร้องค่าเสียหาย เรื่องของเช่าซื้อรถยนต์เช่าซื้อกันไปแล้วผ่อนกันไม่ไหวก็ มีการคืนรถแล้วก็เอารถไปขายแล้วก็มาบังคับส่วนต่างครับ ทั้งนี้ ทั้งหมดที่เล่ามานี่ครับมันจะเป็นสิ่งที่เกิดสิ่งที่เรียกว่าหนี้ครับหนี้ที่สามารถบังคับเป็นตัวเงินได้นะครับ เมื่อเกิดหนี้เกิดขึ้น ลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ให้ครับเขาเรียกว่ามีการโต้แย้งสิทธิ์นะครับโต้แย้งสิทธิ์แล้ว เจ้าหนี้ไม่สามารถบังคับได้ด้วยตนเองครับไม่สามารถนำเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับข้อหาไม่ชำระหนี้ได้เพราะมันเป็นเรื่องทางแพ่งกฎหมายเขาวางแนวทางไว้แล้วว่าเจ้าหนี้ต้องไปยื่นคำร้องต้องไปยื่น คำฟ้องต่อศาลนะครับ เมื่อศาลพิจารณาแล้วพิจารณาเอกสารหลักฐานแล้วเห็นว่าอ๋อมีหนี้ต่อกันจริงลูกหนี้ไม่ปฏิบัติการชำระหนี้ศาลก็จะมีคำพิพากษาให้ลูกหนี้ชำระหนี้เป็นตัวเงินนะครับเงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้นะครับถ้าลูกหนี้อย่างผมนะครับชำระหนี้ตามที่ศาลพิพากษาการบังคับคดีจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นแล้ว การบังคับคดีจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีหนี้นะครับ ไม่มีหนี้บังคับคดีไม่ได้อาจจะคำนี้ต้องจำให้ขึ้นใจไม่มีหนี้บังคับคดีไม่ได้ เมื่อมีหนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ชำระครับก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้ครับต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลต้องบอกให้ศาลทราบว่าตามที่ศาลมีคำพิพากษามานั้น ลูกหนี้ไม่ปฏิบัติตามเจ้าหนี้ไม่มีทางอื่นใดที่จะบังคับชำระหนี้ได้ขอให้ศาลตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการยึดอายัดหรือกระทำการอื่นใดตามหน้าที่นะครับเมื่อศาลมีคำสั่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเรียกว่าหมายบังคับคดีแล้วนะครับอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานบังคับคดีจึงเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีหมายบังคับคดีแล้วเจ้าหนี้นะครับก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องไปสืบทรัพย์นะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรหลักๆก็จะมีการยึดที่ดินนะครับยึดที่ดินที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับอายัดสิทธิเรียกร้องก็คืออายัดเงินเดือนนะครับอายัดเงินในบัญชีเงินฝากอายัดสิทธิต่างๆที่มีเอกสารรับรองนะครับ เมื่อมีการยึดที่ดินแล้วครับเจ้างานบังคับคดีจะเอาที่ดินนะครับหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง นำมาขายทอดตลาดนะครับถ้ามีการ มีผู้ซื้อทรัพย์ได้วางเงินครบเจ้างานบังคับคดีก็จะเอาเงินที่ได้จากการขายนะครับไปชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้นะครับอายัดสิทธิร้องก็คืออายัด สิทธิ ที่ลูกหนี้มีสิทธิ์ที่จะได้เงินเดือน สิทธิที่จะมีการ กดเงินจากบัญชีนะครับ เจ้างานบังคับคดีก็จะมีหนังสือแจ้ง หน่วยงานนั้นหน่วยงานที่ลูกหนี้นะครับ เป็นพนักงานอยู่หรือว่า ธนาคารที่ลูกหนี้เอาเงินไปฝากไว้ครับบอกว่าให้นำเงินนั้น นะครับมาส่งให้เจ้างานบังคับคดีนะครับเจ้างานบังคับคดีก็จะเอาเงินนั้นทำบัญชีจ่ายให้กับ เจ้าหนี้ไปนะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนว่ายึดมาเพื่ออะไรยึดมาเพื่อขายขายเพื่ออะไรขายเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้อายัดเพื่ออะไรอายัดเพื่อเอาเงิน มาทำบัญชีจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กระบวนการในการยึดกับอายัดนี่ก็จะมีขั้นตอนอยู่นะครับถ้าในระหว่างยึดนะครับยังมีการขาย ลูกหนี้ก็มีสิทธิ์นะครับที่จะไปเจรจากับทางเจ้าหนี้ขอจ่ายเงินตามศาลพิพากษาหรือมาวางเงินที่บังคับคดีถ้ามีการจ่ายถ้ามีการตกลงกันได้ก็จะมีการถอนการยึดถอนอายัดไม่มีการขายไม่มีการจ่ายเงินนะครับตามที่ได้มีการอายัดครับอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการเกิดขึ้นนะครับตั้งอยู่แล้วก็ดับไปพอคร่าวๆนะวันนี้ก็กินเวลามาเกือบ6นาทีแล้วหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับขอบคุณและสวัสดีครับผม